มา Battle Wolf Sylas ตรงมือเป็นหัวหมาป่าวะเนี่ยโคตร
After fifteen years in the dark, I was illuminated.
เท่ ถ้าว่า แมงกะพรุนนี้มาทุกสกิน มีคำรามด้วย เอาวะ แจ็ค ขนาดมันเอา Ignite มาเนี่ย เอาเรื่อง
What can they do to me that they have not done?
ตาย โอ้ชินเฉามา เอาเปล่าเลนก้า อ้าว ไม่กล้า
No more slums, no more dungeons.
โอ้ย สวยสวย เอาวะ แจ็ค ควงควง ถ้ามันจะจ้า โอ้ย อีกในส่วนมายิงทีเดียวตายนะ ปิ้ว ถึงไหม เฮ้ย รอดว่ะสวย
From the rubble, true order will be born.
เกือบพลาดตดแล้วไหมล่ะ ยังไงครับ เลนก้าเดินไปเก็บงานไหม มันหกแล้วนะ สองหนึ่งว่ะ สองหนึ่ง โค้งสตัน สวย เอาวะ ทีมเวิร์ก
We will rip the power from their cold, dead fists.
ก็มันติระบองจะคุ้ม หมดนะ โอ้โห โอ้โห เคลียร์คลิปแบบ โปรเฟชชั่นอล หายหาย เดินไปล่างดีกว่า เปิดได้คิว โอ้โห เลือดมันโลมาก
No more masters!
ถ้ามันไม่กลับนะ ฆ่าได้ ชินเฉามาเปล่า เจ้าเอ๋ <laughs> ฟรีคิว เฉาน่าจะอยู่เลทอะ
Chains build revolutions, one link at a time.
เออเอาบนดีกว่า มามามาแจ็ค let's go
This'll send them running.
อ้าว ให้จูกยับเลยวะ วัน วี ทู วัน วี ทู สัตว์ไปแล้ว ทุบมัน เยี่ยม ต่อเลย เงินก้านตีมากลางได้ป่าวะ เอาแล้ว มาแล้ว เอาโอ้ย
Time to crack the upper crust.
โดดใส่มันเจ้าเหมียว ตาย อันนี้มันจะจู๊กกลับมาที่เดิมเปล่า <laughs> ลาก่อน เฮ้ยร่างปลอมบังอีกอะไรเนี่ย W แอะโอ้โหอดได้แอซิดเลยมันต้องขนาดนี้ไหมเนี่ย โดด เรียบร้อยตาย สวยงามมาก ปล่อยลิฟต์เลยเพื่อน ในล่างก็เอาเรื่องชนะเลน เฮ้ย เอาเพจก่อนดีกว่าวะ เดี๋ยวไปช่วย เลนก้าไปช่วยดิ
A shepherd with no flock is just an idiot with a stick.
เลนก้ามีอันติเนี่ย สวย ได้เฟิร์สป้อม มาดิ มาดิ มันมาเป็นโลม เฮ้ย มันมังกรนี่หว่า อันติ ปิ้ว เอเวอร์ฟอร์สไปน้อง เอเวอร์ฟอร์ส ไปต่อ ต่อเลย อ๋อ triple kill เลยนะเนี่ย โดนไซมอน triple kill ทันเหรอวะ มันน่าจะกลับมาตรงเนี้ย โอ้โห one shot เอาต่อแกงแพงต่อแล้ว มีคนเนียนป้อมเหรอ ฮะ โอ้ย ระวังระบองนะ อาเฟริออสมีชิวโบอยู่นี่ โอ้โห แจ็ค สตันสวยจัด จ้าจ้า let's go จ้าจ้า จ้าจ้าดิฟ โอ้โห ไม่ต้องมีผมก็ชนะไฟ เอสเลยดูดิ เรียบร้อย เดี๋ยวก็ยอม <laughs> ตอนนี้ทีมเราแม่งสกอร์ดีทุกคนนะ มีค่าหัวทุกคนด้วยนะดูดิ เวนมีชิวโบหรือเปล่า ว่าเป็นอย่างนี้เลยเหรอ พุ่งไปจะได้ปะวะ ฟึบฟึบ
Work their fingers to the bone, serving a king they'll never meet.
ตาย
Show them there is more to life.
<laughs> โคตรแรงอะอัพคิวนำ โอเค เขาว่ายอมละ พีเจ
At last, no walls.
ไปบนเดี๋ยว อ่ะชินเฉามันทำอะไรวะ ไหว double kill ไปเคน
I will show them a world without law.
สวย มา
We will rip the power from their cold, dead fists.
เอาได้นะ มันวอร์ดหรือเปล่าวะ โอ้โห รอดปะเนี่ย สวย บนศูนย์สองแล้ว เอ้ย no โอ้โห เกินไป
Chains build revolutions, one link at a time.
เฮ้ย ชินเฉามา สวย ยังไงอะเลนบน <laughs> เข้าไปตีเขาแล้วก็แฟดออกมาแล้วก็ตาย แอะ <laughs> โอ้ยเต่ายังเกิดเลย ต้องออกตัดทิวอีกวะเนี่ย ต้องให้เคนไปช่วยบนอะ แอดดาวมันทีเขาร้อง อุ้ย โอ้ สวย โห เกือบโดน double kill มั้งเมื่อกี้
Whatever they bring,
เอท็อกแฟ ด
I'll match
มันจะ strong เกินไปละ ไอ เดียลงล่าง
Time for the kings to bow.
โอ้ย มันจะได้คาป้อมวะ โอ้ย เคน ปึ้ง แอสซิด สวย เอาวะ เอาวะ เคนตัวนี้ไม่ธรรมดา อื้อหือ เกือบละ
The bluer the blood, the sweeter it.
เลนบนอะหยาบสุดละ ปัญหาคือเอทอกอะตอนเนี้ย
What can they do to me that they have not done?
โอ้ชินเฉาแม่งก็ มาโคบอีก มันเอาริฟอยู่แน่เลย นั่น
Just sowing the seeds of rebellion.
อืม ริฟฟรี ไอ้นี่แม่งก็เคลียร์คีปเข้าป้อมอย่างเดียวเลย
Question authority, then slip.
โอ้อีกไหนแล้วนะเนี่ยเลือดแม่งเด้งโคตรแรงเลย มาช่วยบนอยู่อะในล่างเป็นไงบ้างโอ้โหเรียบร้อยตายหมด <laughs> โอ้โห ไอตัวดันป้อม
Spread my word.
ไปบนต่อดีกว่า <laughs> รอแป๊บ
Their shackles are now my weapons.
ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าเฮ้ยชินเฉา ถอยไป ไม่น่าโดดเข้ามาเลยวะ ย้ายมันกลับ
I will be the monster they fear.
<laughs> เซน่าบอกกูซวยแทน มังกรตัวที่สามเราต้องไม่ให้มันละ เอ้าแล้วบนใครจะกันนะ teleport ก็ไม่มีอีก
Man who seeks
ไหวปะ เออตัวนี้ตายไปสองแล้วสวย เอาวะ solo queue
We will rip the power from their cold, dead fists.
Electrocute ลั่น ไอทอกอยู่เปล่าเลนบนเนี่ยเอ้ยลืมไปว่ามีไอทอกอยู่ เอาป้อมกลางก็ได้ ปาติถึงไหม วิ่ง
No more king.
ตุ่ม <laughs> โดนด้วย
No more mage seek repeat.
บนโดน
Good, evil.
รอดปะเนี่ยมีค่าหัวร้อยห้าสิบอติผลักมัน ผลักทิ้ง อุ้ยผลักเข้ากำแพงเย้แค่สวนได้วะ ช่วยนาด้วย อย่าไปวัดไม่ไหวแล้วนะเอานี่ดีกว่า วิ่ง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  โอเคมันแฟด
You'll have to kill me. They can't hang.
โอ้ย โอ้ no จะเอ๋ <laughs> มาว่าเลยตรงนี้
A shepherd with no flock is just an idiot with
E แล้วก็ W ตาย เอท็อกแม่งสปีดจน ซี เอส สามร้อยแล้วเนี่ยแล้วสิบแปดอยู่คนเดียว ต้องลุมมันอะ ปะ สวย อ่ะ มาฟาร์มกลาง ของผมครบแล้ว ไม่อยาก เฮ้ย นี่นี่นี่ ไม่ต้องได้เยอะ ลุมมันเลย ลุมมันเลย
No more kings,
ไปดิทีนี้ไม่บวกอ่ะ
no more queens, no more mages. It all ends now.
โอ้ย โดนอะไรวะเพื่อน อืม โดนอะไรอ่ะ โอ้โห รูทเซนน่า
Up, but I didn't care for it.
มูแมลง <laughs> สวย อันติเรียมเป็น เอ พี นี่หว่า โอ้ นาเข้าไปแล้ว สวยมาก เอาไป โอ้โห อันติเอลิเลียไม่โคตรแรง <laughs> มันเป็น เอ พี อ่ะ จำได้เคยเล่นอยู่ เอลิเลีย เอ พี อันติโคตรแรง โอเคเขาหมดยอมละ จี จี